สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองให้ติดตามรับฟังกันนะฮะ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับมีอะไรน่าสนใจก็ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ ของโอเลกุนนาร์โซชาที่มีต่อเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันที่ เราเอาชนะได้ 1-0 นะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยมีการโดนยิงคำถามเรื่องของจังหวะดราม่าหรือว่าจังหวะที่ปอกบาเนี่ยไปเปิดปุ่มใส่รูเบนเนเวสแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยนะครับโดยที่ไม่ได้เป่าให้เป็นลูกฟาวล์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีการเช็คแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นลูกฟาวล์ มันก็เลยทำให้จังหวะต่อเนื่องเนี่ยแมนยูก็เกิดประตูได้นะครับทำประตูได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งโอเล่เนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเนี่ยก็เคยบ่นเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้ฟาวล์เลยมันมีจังหวะคล้ายกันในเกมนัดนี้เช่นเดียวกัน พวกเขาเนี่ยอยากปล่อยให้เกมมันไหลลื่นครับแล้วก็ผมไม่คิดว่ามันเป็นจังหวะการฟาวล์ อย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละนะครับซึ่งผมคิดว่าป็อกบาเนี่ยก็พยายามแค่ต้องการแย่งบอลเท่านั้น แน่นอนว่ามันเป็นการเสียบสกัดที่ดีเยี่ยมของป็อกบานั่นเอง นี่คือมุมมองของโอเลกุนนาร์โซชาครับที่ได้มีการออกมาพูดถึงจังหวะนี้ว่า ในมุมมองเขาเนี่ยไม่ใช่การฟาวล์นะครับแต่บางมุมมองของแฟนบอลก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าตอนนี้กำลังเป็นดราม่าอย่างหนักมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะซึ่งโอเล่เนี่ยก็บอกออกมานะครับเกี่ยวกับการได้รับโอกาสของโรนัลโดครับว่าเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสช่วงไหนนะครับโอเล่บอกว่าผมหวังว่าเขาน่าจะพร้อม เราเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแน่นอนครับว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นนะ บางคนเนี่ยเคยร่วมงานกับเขามาแล้วในระดับทีมชาติ คุณเนี่ยได้เห็นเสียงแฟนๆนะครับว่าพวกเขาเนี่ยตื่นเต้นแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่เขาทำแล้วก็ทุกคนเนี่ยตอบรับนะฮะเขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษจริงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่ก็พูดถึงโรนัลโดด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในตำแหน่งที่โรนัลโดจะได้รับโอกาสเนี่ยมีการเปรยกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยโรนัลโดเนี่ยเคยเล่นทั้งปีกขวาปีกซ้ายกองหน้าก็ได้เหมือนกันครับหลากหลายอยู่แล้วนะฮะแต่เขาเนี่ยจะลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าให้กับผมอย่างแน่นอนครับ มีหลายเกมครับที่เราเนี่ยใช้กองหน้า2ตัว3ตัวแต่ผมเนี่ยอยากให้เขาอยู่ในกรอบเขตโทษผมอยากให้เขาเนี่ยยิงประตูได้เยอะนะฮะ นี่คือเหตุผลนะที่โอเล่พูดถึงเรื่องของตำแหน่งนะครับก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือโรนัลโดเนี่ยอายุเริ่มมากแล้วครับเพราะฉะนั้นควรที่จะโยกเข้าไปตรงกลางนี่แหละแล้วก็การจบสกอร์ของโรนัลโดเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับจมูกไวมากนะครับ เรื่องของลูกกลางอากาศก็ดีเรื่องของการยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาก็ดีเช่นเดียวกันการจบสกอร์เนี่ยมันทุกรูปแบบนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็เป็นเรื่องของราฟาเอล วารานนะครับ โอเล่บอกว่าเขาเนี่ยเล่นแบบมีคลาสครับมีความนิ่งมีประสบการณ์ครองบอลได้ดีเชี่ยวชาญเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเขามีทุกอย่างในฐานะที่เป็นเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ผมเนี่ยรู้สึกยินดีกับฟอร์มการเล่นของเขาในเกมนัดนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเก็บได้7แต้มนะครับเป็นการออกสตาร์ทที่ไม่ได้เลวร้ายเลยครับอยู่ในมาตรฐานที่ดีเลย มันเป็นสัปดาห์ที่ดีครับกับการที่มี7แต้มในตารางคะแนนเราพูดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับหลังจากที่มีผลเสมอว่าเราจะชนะในเกมถัดไป ก็ เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้วเรื่องอื่นกันบ้างนะครับเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของสถิติที่น่าสนใจครับตอนนี้ Manchester United เนี่ยสร้างชื่อ เรื่องของการทำสถิติอันใหม่ได้อีกครั้งครับซึ่งแมนยูถือว่าเป็นทีมที่ครองสถิติไร้พ่ายนอกบ้านยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษนะครับหลังจากที่บุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้ 1-0 นะครับ ซึ่งโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยไม่พาทีมแพ้ใครมาตลอด 28 นัด เป็นนัดเยือนนะครับหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งมันก็หมายความว่าตอนนี้แมนยูได้ทำสถิติใหม่ สำหรับเรื่องของการไร้พ่ายนอกบ้านยาวนานที่สุดอย่างที่ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง สถิติเดิมของอาร์เซนอลนะครับทำไว้ 27 เกมนะครับนะแต่ว่าแมนยูทำไป 28 เกมแล้วนะครับก็เป็นการทำลายกันต่อไปแล้วก็มีโอกาสที่จะทำได้มากขึ้นกว่านี้อีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของเดเน่เจมส์นะครับที่มีข่าวเรื่องของการย้ายทีม ซึ่งโอเล่กล่าวว่าก็เขาไม่อยากพูดถึงนักเตะรายใดเป็นรายบุคคลนะครับไม่ได้อยากเปิดเผยข้อมูลความลับสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ พูดถึงเรื่องของการมาของคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดการมาของโรนัลโดเนี่ยมันสามารถทำผลกระทบได้เลยนะเรื่องของการแบบจำกัดเกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับโอกาสการลงเล่นนะครับมันก็อาจจะมีนักเตะบางรายแหละที่อาจจะได้เล่นน้อยหรือเล่นมากนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือแดเนียลเจมส์เนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนยูนะครับซึ่งเจมส์ก็มีข่าวกับหลายๆทีมเดี๋ยวว่ากันเรื่องของการย้ายของแดเนียลเจมส์นะครับ ส่วนเจ้าหนูเมสันกรีนวูดครับก็ในเกมล่าสุดเนี่ยทำประตูได้นะครับในเกมพบกับวูฟนะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะคนที่ 4 ที่ทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงหลัก 20 ลูก ได้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปีครับโดย 3 คนก่อนหน้านั้นน่ะก็เป็นระดับตำนานทั้งนั้นนะฮะก็มีทั้งไมเคิลโอเว่น ร็อบบี้ฟาวเลอร์แล้วก็เวย์น รูนี่ที่เคยทำกันเอาไว้นะครับเจ้าหนูเมสันกรีนวูดก็เป็นรายล่าสุดนะครับที่ทำได้นะก็ผลงานแล้วก็พัฒนาการดีแบบต่อเนื่องนะครับ ส่วนเรื่องราวที่น่าประทับใจของปอป็อกบานะครับคือปอป็อกบาเนี่ยโดนโห่นะครับโดนโห่ทั้ง ตลอด 90 นาทีนะครับแล้วก็โดนโห่ทั้งตอนให้สัมภาษณ์ด้วย ถ้าใครได้ดูคลิปสัมภาษณ์เนี่ย ปอป็อกบาเนี่ยจะได้ยินเสียง จากแฟนบอลก็คือเป็นเสียงโห่เข้าไมค์ด้วยนะครับเป็นโห่ที่ดังมากๆซึ่งปอป็อกบาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบหงุดหงิดแต่อย่างใดนะครับหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเขาก็มีการเดินไปหาแฟนบอลวูฟแฮมตันที่มีการโห่ใส่นั่นแหละแล้วก็เอาเสื้อไปให้นะครับคือเปลี่ยนจากเสียงโห่เนี่ยเป็นเสียงแบบว่าปรบมือหรือว่าเป็นรอยยิ้มแทนนะครับก็เป็นการ ให้เราได้เห็นโมเมนต์ที่ดีๆนะครับหลังเกมนะก็ไม่ได้แบบว่ามีอาการหงุดหงิดมีการด่ากลับแต่อย่างใดนะครับซึ่งป็อกบาเนี่ยก็พูดถึงจังหวะเรื่องของการเข้าปะทะด้วยนะครับเขาบอกว่าวันนี้มีการตั้งข้อสงสัยเรื่องของการทำฟาวล์ของผมเนี่ย เยอะมากๆนะครับ นี่ก็เป็นจังหวะ 50-50 ครับแล้วก็เราเนี่ยชนะในการแย่งบอลจากนั้นเนี่ยก็ทำประตูได้ ผมคงจะต้องกลับไปดูจังหวะนั้นอีกครั้งครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้สัมผัสโดนตัวของโรเบนเนเวสแต่อย่างใดจริงๆนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับหลังเกมนะครับ ส่วนเรื่องของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟครับอดีตศูนย์หน้าของแมนยูเนี่ยก็ได้มีการระบุกันออกมาครับว่าการมาของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อองโตนี่มาร์เซียลเนี่ยแทบจะหมดอนาคตไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวรุกของ Manchester United เนี่ยนะครับมีให้เลือกใช้มากมายนะฮะอย่างเช่นแรดฟอร์ดซานโชคาวานี่นะครับแล้วก็ไหนจะมีพวกบรรดาดาวรุ่งอีกนะครับที่ ฟอร์มร้อนแรงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมาร์เซียลเนี่ยน่าจะไม่มีพื้นที่แล้วนะครับและจะมีคริสเตียโนโรนัลโดที่ผมยังไม่ได้นับไปก็นับว่าเป็นตัวรุกด้วยคนที่อาจจะเป็นตัวเลือกรองลงมานั่นแหละก็คืออาจจะเป็นมาร์เซียลมากกว่าที่จะเป็นรายอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องที่มาร์เซียลต้องทำใจหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับก็เพิ่มเติมเรื่องของอองโตนี่มาร์เซียลครับมีรายงานจากดิแอตแลนติกเนี่ยรายงานออกมานะครับว่า ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับเรื่องของทีมที่ให้ความสนใจมาร์เซียลในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะตามรายงานก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีการโยงไปที่แดเนียลเจมส์ด้วยนะครับ ซึ่งดีแอนติบอกว่าแมนยูพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแดเนียลเจมส์นะครับก่อนที่จะมีการปิดตลาดซื้อขายนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งมีหลายทีมนะที่ให้ความสนใจแต่ว่ามีหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจอย่างหนักมานานแล้วก็คือลีดยูไนเต็ดนะฮะที่ต้องการเซ็นตัวของเขาไป เสริมทัพนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของอามัดเดียโลครับ อามัดเดียโลเนี่ยก็น่าจะเป็นดีลที่แป๊กเรื่องของการย้ายทีมไปแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Director of Football ของทางเฟนูดเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงดีลนี้นะครับว่าอามัดเดียโลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจริงครับแล้วก็มีการยกเลิกไปแล้วนะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับ Manchester United เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผลออกมาสุดท้ายเนี่ยก็ได้บทสรุปก็คืออามัดเดียโลเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปก่อนนะครับเพื่อ พักฟื้นนะครับแล้วก็ รอการกลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะรอบไหนแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงมกราคมนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเดียโก้ดาโลแล้วรวมทั้งตำแหน่งแบ็คขวาของเราเนี่ยนะฮะ ตามรายงานจาก MEN ครับก็ได้มีการ confirm ครับว่าการย้ายของเดียโก้ดาโลเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นตามที่มีกระแสข่าวกันออกมาว่าเดียโก้ดาโลอาจจะย้ายทีมในช่วงของโค้งสุดท้ายนะครับ เรื่องของการคว้าตัวเคเดนทิปเปียก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแมนยูไม่เต็มใจจ่ายเงินราคาสูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนยูใช้งบประมาณไปเยอะแล้วนะครับกับการซื้อจาดอนซานโชวารานแล้วก็โรนัลโดในเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัวที่อาจจะไม่เยอะแต่ว่าค่าเหนื่อยมันก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูน่าจะยกเลิกการใช้เงินไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดตลาดไปได้เลยนะครับในการซื้อแบ็คขวา ส่วนลินการ์ดเนี่ยนะครับมีรายงานออกมาว่าเดวิดมอยเนี่ยเตรียมที่จะเข้าพูดคุยกับเจสซี่ลินการ์ดในช่วงเร็วๆนี้นะครับซึ่งยังไม่ทราบว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสถานการณ์ของลินการ์ดก็คืออาจจะมีการกลับมายืมตัวกับทางเวสต์แฮมอีกครั้งแล้วก็จะมีการเคลียร์สัญญาฉบับใหม่กับแมนยูก่อนที่จะปล่อยยืมตัวนะครับเหมือนในรายของตวนเซเบ้ประมาณนั้นนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ